ก็สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรักแฟนคลับผม ช่องพลายเสาร์ 5 เนาะ นี่ควาญก็นะผมก็ได้ลงต้นสับปะรดเนาะ ที่นะผมที่พ่อพระแม่พระเนาะ ที่เมตตาให้กับน้องๆช้างตกงานนะผม ควาญก็ยังไม่ได้พาไปรับพี่ๆผมขึ้นมาบ้านนะผม เนี่ยผมก็มาให้ดูเนาะ ว่าเราก็นะผม คะแนนที่เราสั่งต้นสับปะรดเนาะ พอดีนะผมเราก็เนาะ ก็มีนะผม ช่องสีดอทองคูณเนาะ มาช่วยควาญนะผม แล้วก็ควาญก็ไปช่วยช่องสีดอทองคูณเนาะ เป็นพี่น้องกันนะผม เนี่ยผมเราก็ที่เราสั่งเนาะ ให้กับน้องๆนะผม ก็จะเป็นวันเกิดนะผม วันที่ควาญเจมส์เนาะ ที่แม่ๆหลายท่านก็จะรู้นะผม ก็จะบวชนะผม ก็ควาญก็นะผม ก็ไปช่วยผม ก็ฝากทุกท่านเนาะ เนี่ยผมก็เราก็นะผมได้สั่งต้นสับปะรดเนาะ เป็นคะแนนนะ คะแนนที่ควาญนะผมเก็บสะสมนะผมให้กับน้องๆช้างนะผม แล้วก็คนในครอบครัวของควาญด้วยผม ครับผมก็เดี๋ยวควาญก็จะไปรับพี่ๆผมมาขึ้นมาบนข้างบนบ้านเนาะ มาอยู่บ้านนะผม กลับมากินต้นสับปะรดเนาะ ควาญก็นะผม ก็ได้หยุดไลฟ์กลางกะทันหันนะผม เพราะว่าเราก็มีเราบ้างเนาะที่จะไลฟ์ต่อนะผม ก็ควาญก็นะผม ต้องพักนะผม เบรกนะผม ก็เจอนะผม มันทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนะผม ก็ยังดูสถานการณ์นะผม ในหลายอย่างนะผม ก็ฝากทุกท่านผมกดติดตามด้วยผม กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยผม หากคลิปนี้ไม่ดีประการใดก็ขอโทษขออภัยผมกับทุกท่านเนาะ ครับ สวัสดีครับผม